สวัสดีชาวรถบรรทุกสวัสดีชาว YouTube ทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ มาอยู่หน้างานปอประดับโชคครับ หลายบ้านเหลือเกินนะครับวันนี้เข้าเต็มไปหมด รอเซ็นตั๋วนะครับออกไม่ได้นะครับผม นี่อันนี้คือดัมเสร็จแล้วนะครับดัมเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีปัญญาออกไปเหมือนเดิมนะครับทุกคน มาเจอกันกับลุงสมเกียรติแต่ดังครับทุกคนครับ นี่ครับนี่ โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับนี่
โฆษณาไหนอ่ะอ๋อขอบคุณ
ลุงสมเกียรติแต่ดังนะครับสนใจนะครับแต่จัดไปครับทุกคนนะ
มากครับผม โฆษณาแล้วยังไม่ต้องมาคิดค่าสปอนเซอร์ทำอะไร
ต้องคิดดิสปอนเซอร์ดิสปอนเซอร์ดิ ไม่ได้ดิไม่คิดค่าสปอนเซอร์จะไปเอาตรงไหนอ่ะ ฮะ เอาเดี๋ยวดูหน้างานกันหน่อยครับ
ว่าเรียนสวยไหมนะ
โอ้ดินบ่อเขานี่สวยจริง
จะไปเทแล้วคุณจะเทได้ยังไงอ่ะ
ไหลเข้ามาไม่สุด ไหลเข้ามาตลอด โน่นรถคันแรกครับ อะไร
น้ำหมดแล้ว
ยามว่างเหรอ
เดี๋ยวว่างๆครับของรถบรรทุกครับผม
ยะ ให้ตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ซื้อมาตัวอะไร
18,000
พูดจริงเนี่ย
จริง
แถมน้ำยากี่ตัว
ไหน อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้1,000 กว่าบาท
เท่าไหร่
1,050
เหรอ เพจไหนเนี่ย ต้องเพจอ่ะ
อันนี้หัวมันถอดได้เลยมัน
ใช่อยู่
ไปดูดกึบกึบ
ไม่อยู่กี่เดือนละ
เอารถสามบ้านนะวันนี้รถสามบ้าน
เหมือนเดิมแล้ว
โอ้ทำท่าเบิ้ลด้วย เอียง ไหมนะ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เอียง ได้อยู่เลย
ไม่ได้นี่มันเป็นดินพื้นดินเก่า
เหรอ
ไม่ได้ดินยาว
มัน ฮะ
ดินเก่า
พื้นดินเก่าดำไม่ได้ ดำไม่ได้
ยกไปเลย
ลงเลยลงเลยไม่ได้เลยเนี่ย
ได้ยกเลยยกเลย
มีช่องอยู่
ยก
ซ้ายนะ ซ้ายหน่อยนะ
มันเอียงซ้ายหน่อยนึงอ่ะ
หน้าขึ้นไปหน่อยนึง ลงได้ หน้าขึ้นไปหน่อยนึงเอา
โอ้ยโอ้ยเออ งงนะหลายคนนะงงนะ <laughs> กระบะโคตรน่ากลัว น้ำได้ออกมาได้เหมือนเดิมนะครับ คนเป็นตัวไม่มา ไอ้ หนึ่งดอกตบทำไม ฮะ
20 กว่าพวงวะเนี่ย ครับผม เป็นไปได้ตะเล็กแกอยากจะไปก่อนแล้วกลับมาเอานะตั๋ว
ใช่ใช่
เอาก็ตั๋วหายนะไม่เซ็นนะ ไม่เซ็น น้ำไม่มีด้วย
โอ้ทำอันนี้ทำให้กรอบแท้ๆนะตรงนี้นะ
ไม่ก่อแท้เลยไม่ก่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะป๋ามายัง เงี้ยพูดอ่ะ
มาแล้ว เต็มเลยทีนี้มั่วเนี่ย
มาไม่ทันตอนแรกก่อน
แหม
แกไปตีอะไร
เมื่อวานได้กี่รอบอย่าพูดนะ
3 ครึ่ง
เอาพูดเลย โอ้โห มาหันไปที่ทิพหายมาเดียวอะไรวะ ขับก็ไม่เร็วเท่าไหร่โอ้โหสุดยอดจริงว่ะ นี่
เอาแล้วน้ำมันไม่ต้องรอเติมก๊าซ
เออเรื่องเดียวจบเลยนะ
ไงเหยียบตะพื้ตะพื้ผมเหยียบหนีที่ผายเมื่อวานยังแซงผมอะ โอ้ บันไล
เนี่ย
เหยียบบัลลี่บันไลมันหลอกกันแหละ
น้อย ตอนก็พูดจริงเรา
ผมไปสุดตีนอเล็ก
ก๊าซวิ่งสุดตีนยังตามไม่ทันเลย
เหยียบโอ้โห
ผมไม่แรง
ผมไปที่ไหนอะ
ไปเรื่อย แล้วมันจะไป
เนาะเดี๋ยวมาเซ็นตั๋วนะครับทุกคน มาแล้วคนเซ็นตั๋วมาแล้ว
แอร์ไม่เย็นเลย
ทะเบียนเลขอะไรวะช่วยมองอันนี้มองไม่เห็น ไอ้คนขับไปไหนวะ
นี่คนขับอยู่นี่
ทะเบียนอะไร เนี่ยคันหนึ่งเนี่ย
4517
เฮ้ยอันนี้มัน
เอาไปครับทุกคน เสียเวลาอยู่พักใหญ่นะครับ แล้วก็ ไปตากต่อเที่ยวสอง ปึ๊บ ไฟไม่ดับเลย อันนี้คือแปลงเก่าขึ้นเป็นโกดังไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าตัวนี้คือแปลงใหม่ ก็วิ่งอยู่ประมาณ2บ้านนะครับ แต่บ้านลูกพี่นะบ้านนึงนะครับผมก็วิ่งร่วมกับ ธัญพรนี่แหละบ้านพี่นะ เดี๋ยวรอเซ็นตัวนะ แจ้งแล้วตะวันออกแล้ว เนี่ยครับผมปากกประมาณนี้ เมื่อวานนั่งแท่นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะ กลับไปได้ก็ดึกเลย ก็น่าจะเต็มแปลงตรงนี้พอดีนะครับนี่เต็มแปลง แล้วตอนนี้ผมทะลุมาฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าก็คงได้ออกฝั่งนี้พอดี อันนี้คือทะลุข้ามมาฝั่งนี้ ก็น่าจะเต็มแปลงนี้ในเบื้องนี้แล้วก็ เบื้องตรงนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งเม้นต์แล้วกันนะครับเข้ามาแล้วนะครับ จะครบ100,000 sub แล้วครับทุกคน อยากให้มันครบแย่แล้วตอนนี้ก็ ยังค้างอยู่ที่เดิมนั่นแหละ 87,000 บางคลิปก็ยาวบางคลิปก็สั้นนะครับทุกคน ก็แล้วแต่หน้างานนะครับบางทีผมก็ไม่อยากให้มันยาว เกินนะครับสัก10 15 นาทีผมว่ากำลังพอดี อันนี้ก็น่าจะเต็มแปลงนี้พอดีแหละทุกคนนี่ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ นี่ก็วิ่งออก เป็นแบบนี้ เราต่างคนต่างต้องรีบไปบ่อแล้วทีนี้เดี๋ยวมันจะไปติดคิวอยู่บ่อเลยนะ ติดคิวอยู่หน้างาน ก็ต้องไปติดคิวบ่อ ก็ต้องรีบ ยังไงคลิปนี้ก็ท้ายคลิปแล้วครับทุกคนยังไงก็ฝาก ด้วยแล้วกันนะครับฝาก YouTube ด้วยแล้วกันนะครับใคร ติดตามอยู่ใน TikTok ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามาดูใน YouTube ครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ